สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ นายกนำครม.ร่วมบำเพ็ญกุศลรอบ 2 ปีการสิ้นพระชนม์สมเด็จพระสังฆราชนะครับ เมื่อเวลา 10.00 น.วันที่ 25 ตุลาคม 58 ที่พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศราชวรวิหารนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติคสช.และนางนราพรจันทร์โอชาภริยานะครับพร้อมด้วยคณะรัฐมนตรีอาทิพล เอกธนศักดิ์ปฏิมาปกรณ์นะครับรองนายกรัฐมนตรีพล เรือเอกณรงค์พิพัฒนาใส รองนายกรัฐมนตรี นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รมว.มหาดไทยนางอภิรดี ตันตราภรณ์รมว.พาณิชย์ นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ รมต.ประจำสำนัก นายกรัฐมนตรีนะครับหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รมต.ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นต้นนะครับตลอดจนผู้บัญชาการเหล่าทัพตัวแทนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในโอกาส ครบ 102 ปีนับแต่ประสูติกาล และครบรอบ 2 ปีแห่งการสิ้นพระชนม์สมเด็จพระญาณสังฆราชสมเด็จพระสังฆราช สกล มหาสังฆปรินายกนะครับณพระตำหนักเพชรโดยมีพระสงฆ์สมณศักดิ์10 รูปนำโดยสมเด็จ พระพุทธอาจารย์วัดไตรมิตรวิทยารามสมเด็จพระ วันรัตน์ผู้รักษาการแทนเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารสวดพระพุทธมนต์นะครับ จากนั้นพลเอกประยุทธ์นำครม.ถวาย ภัตตาหารเพลพระสงฆ์10 รูปและทอดผ้าไตร จำนวน10 ไตรและถวายปัจจัยไทยธรรมนะครับ เมื่อเสร็จพิธีพลเอกประยุทธ์และภริยา กราบพระศพสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกและ กราบลาสมเด็จพระวันรัตน์ซึ่งมอบหนังสือพระนิพนธ์ของสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกให้ครม.เป็นที่ระลึกก่อนที่นายกจะเดินทางกลับทันทีโดยไม่สัมภาษณ์และก่อนขึ้นรถส่วนตัวได้ยกมือแสดงสัญลักษณ์ I love you ให้ประชาชนที่มายืนรอให้กำลังใจนะครับ